สนุกมากเลยทุกคน
เฮ้ยทุกคนนี่คือกุ้งที่เราจะเอาวันนี้ <laughs> มันดีอุ้ยได้สองตัวแล้วนี่
ค่ะ
<laughs> กระเด็นไปนู่นเลย
ยอมแพ้เถอะค่ะ
ยอมแพ้
ให้มาจับ
ชื่อคลิปว่าอบเนยอบจริงๆครับเมนูนี้คุณคิดว่าคุณจะทำเสร็จภายในกี่นาที
สี่ชั่วโมงค่ะ
คุณเก็บของออกไปได้เลยครับเพราะว่าเวทีนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่ทำนานแบบนี้ไปเลยครับออกไปเลยครับ
ได้ขอบคุณขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อบเนยกุ้งกระทะร้อนชีสยืดไข่เยิ้ม
โอ้โห
มาหัวไหม
เฮ้ย
มากินมา อันนม ไอ้เหี้ยหัวไหม
ไปแล้วครับ
ทุกคน
มาต่อ มาต่อ
โอ้ยโอ้โห
ช่องนี้ต่ออุ้ย
คนดูนี่ดิ โอ้ยไอ้ไอ้ บีบี
อย่าเพิ่ง
ป้าขออนุญาตเข้ามาในบ้านบีบีได้ไหม
เข้าไปได้แต่ว่าต้องจ่ายเงินถึงจะเข้าไปได้
กี่บาทลูก
ห้าบาท
อ่ะป้าจ่ายป้าขอเข้าไปหน่อยว่าอยากรู้ว่าในบ้านมีอะไรไป
เอามาได้
เอาละมามาดูในบ้านกัน โอ้โห ในบ้านบีใหญ่มากเลยอะสวยมากเลยทุกคนดูดิมีตุ๊กตามี Care Bear มี iPad มีหมอนมีครบทุกอย่างเลยอะลูกโอ้ป้าขอนอนตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
นี่ที่นอนของหนู
แล้วทำไมวันนี้ตื่นมาแล้วไม่ไปโรงเรียนบอกป้าสิ
หนูอยากพักก่อน
หนูอยากพักก่อน
เพราะว่าหนูไม่สบาย
หรอตื่นมาวันนี้ทุกคนบีบีบอกเฮียว่า
ป๊าป๊าหนูขอพักก่อนได้ไหมวันหนึ่งหนูไม่สบาย
หนูพักก่อนแล้วก็ทำเงี้ย <laughs> ไหนไหนดูน้ำมูกซิมีไหมไหนดูก่อน ไม่เห็นมีเลยไปโรงเรียนได้แล้วสิ
วันนี้เราไปถ่ายคลิปก่อน
<laughs> วันนี้เราไปถ่ายคลิปก่อนโอเคงั้นวันนี้ไปช่วยป้าจับกุ้งได้ไหม
ได้ทุกคนเดี๋ยวบีบีพาไปจับกุ้งกันนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านอาหารทะเลแล้วใช่ป่ะเราจะมาจับกุ้งกันแล้วมีเด็กสัญญาว่าจะจับกุ้ง รับ
เตรียมกันที่บ้านมาอย่างดีว่าจะมาจับกุ้งด้วยกันค่ะ
อ่าแล้วดูสภาพครับ อืมแต่น่าสงสารนะเขาไม่สบายนะวันนี้นี่มาถึงร้านปุ๊บมาออกกล้องหน่อยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะบอกว่ามีคนตามมาจากช่องเรามากินหอยนางรมที่นี่อ๋อคราวที่แล้วรีวิวลง TikTok ไปหอยนางรม
อร่อยของดีต้องบอกต่อค่ะ
ขนาดบุ๊กยังกินเลยอะ ที่นี่นะเจ๊หมายเหมือนเดิมนี่
ทุกคนยังมีอยู่นะคะ มากินกันได้
ยังมีตัวละเจ็ดสิบบาท
ใช่ใหญ่มากนี่
โอ้โห วันนี้จะกินมาแล้ว <laughs> วันนี้เรามาจับกุ้งโอเคไปจับกุ้งค่ะกระชอนแม่บุ๊กบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องครับวางเลยครับนี่ขอจับเอง
วันนี้พักก่อน ฮะ เอากี่ตัวคะ
สิบ
สิบตัว
<laughs> แปดสิบตัวประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวนี่ฮะทุกคนกุ้งขาวที่เราใช้ในวันนี้อ่ะมาดูความสามารถของแม่บุ๊กครับ เอาละฮะ
อุ้ย
อุ้ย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  จับได้เปล่า นี่ <laughs> จับด้วยมือเปล่า งงเลยงงเลย
สนุกมากเลยทุกคน
เฮ้ยทุกคนนี่คือกุ้งที่เราจะเอาวันนี้ <laughs> มันดีนี่มันออกไปแล้วพี่ก็บอกแล้วมันจะออกมันออกมาอีกแล้วตัวนึง
<laughs>
มันต้องใส่กระชังนะ โอ้ใส่กระชังหยิบแล้วใส่กระชัง
เชื่อแล้วค่ะสนุกไหม วันนี้น้องแบบไอ้นี่มากเลยค่ะ
น้องสู้ใช่ไหมมะ
ใช่ ต้องมีนี่แล้ว
เราต้องหยิบแล้วใส่กระชังเลยใช่อ่ะมาใส่เข้าไปครับ
เอาไงจะเอายังไง
โอ้ จะเอาไงจะเอายังไงอุ้ย
มันดีวันนี้มันสู้มากเลยกุ้งมาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ
นานเห็นไหม้มันยังไม่ออก
กุ้งมาใหม่มันจะสู้แต่เฮียลองจับดูนี่
ไม่ได้มานะ
นี่ไงจับได้แล้วเนี่ย โอ้โหมันสู้เว้ยเออ เอาเว้ย หูได้สองตัวแล้วนี่
ค่ะ
<laughs> กระเด็นไปนู่นเลย
ยอมแพ้เถอะค่ะ
ยอมแพ้
ให้มาจับเถอะค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วได้กุ้งขาวมาทั้งหมดเกินหกสิบตัวเพราะว่าเมื่อกี้หกสิบตัวมันได้แค่โลเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคนหนึ่งโลสามร้อยห้าสิบบาทได้หกสิบตัว
ใช่ สามร้อยห้าสิบบาทหกสิบตัวที่เนี่ยน่ามาซื้อมากวิธีหมักกุ้งเคลือบกุ้งก่อนที่จะไปทำอบเนยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูแม่บุ๊คครับไป นี่ทุกคนกุ้งของเรานี่ฮะกุ้งขาวสดสดสดกว่านี้ต้องไปกินที่
ทะเลค่ะ
ครับผมอันนี้วันนี้แกะยังไงคะ
แกะยากมาก
เพราะว่า
เพราะว่าเขาสดมากทุกคน
เนื้อมันจะติดใช่ไหม
ใช่เนื้อยังใสอยู่เลยเห็นไหมคะ
หืม
กินซาซิมิไหมคะซาซิมิกุ้งขาว
เอาป่ะเนี่ยได้เมนูใหม่อีกแล้ว
อ่ะ
เอาแล้วนี่มาม่าไม่เอาเส้นหลังออกเหรอ
เอาออกสิคะนี่ไงคะ
ต้องเอาออกไหม
นี่ไงใช่หลายคนชอบถาม
ไหนทำยังไงวิธีเอาออกเส้นหลัง ตัดหัวแบบนี้เสร็จแล้วก็ดึงอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้องนะคะ
อ๋อโอ้โหเทคนิคใหม่หลุดไปเลยอะ
เนี่ยแล้วก็จะ ใช่
สองชั่วโมงผ่านไป
ใช่
แกะกุ้งออกมาต้องเรียงแบบนี้แล้วต้องเอากุ้งแบบนี้ไปเรียงใส่ถาดนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเธอเลี้ยงเพื่อซอสเกาหลี
ใช
แบบนี้ทำยังไง
่
โคชูจังน้ำซีอิ๊วขาวน้ำตาลค่ะ
อ่าน้ำเชื่อมข้าวโพด
ถูกต้องค่ะ
จะออกมาเป็นน้ำแบบนี้เลยนะเราเคยทำให้ดูแล้วนะทุกคน่ตีอะไรมาครับนี่อันนี้เป็นไข่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช เนย ไม่ใช่เนยละลายค่ะ
<laughs> โอเคเนยเอาไปเวฟมานะครับทุกคนใครที่อยากเปิดร้านอบเนย
ถูกต้อง
ไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีหมักเป็นยังไงโอเคครับทุกคนนี่เอาเนยไปทำอะไรนะไปอบมา
ถูกต้อง
ให้มันร้อนให้มันละลายเสร็จแล้วก็มาราดแบบนี้
อื ม
ชื่อคลิปว่าอบเนยอบจริงๆครับ โอ้ไปมาสเตอร์เชฟไหมมะ
ไม่ไปค่ะ
ลองไปดู
ไม่
มาไปยืนให้กำลังใจมาลองเถียงสู้เขาได้ไหมเดี๋ยวบ้าลองถามให้อ่ะสมมติที่บ้าเป็นมาสเตอร์เชฟนะเมนูนี้คุณคิดว่าคุณจะทำเสร็จภายในกี่นาที
ไม่ ไม่ได้ สี่ชั่วโมงค่ะ
คุณเก็บของออกไปได้เลยครับเพราะว่าเวทีนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่ทำนานแบบนี้ไปเลยครับออกไปเลยครับ
ได้ขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะแค่นี้สั้นๆกรรมการต้องพูดอะไรต่ออ่ะ โอ้โหทุกคนนี่ฮะเนยราดกุ้ง โอ้ยสุดมากเนยราดกุ้งเสร็จไม่พอฮะไปหยิบอะไรครับ
ช้อนค่ะ
อ่าหยิบช้อนมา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 ทำอะไรครับอันนี้
ราดซอสค่ะ
เป็นซอสเกาหลีนะฮะทุกคนใส่ลงไปเลยครับ
ต้อง
นี่โอ้โห
อื ม
ถ้าเป็นป้าปาจะราดจากถ้วยนี้เลยไม่ใช้ช้อน
ไม่ได้ค่ะมันจะเยอะเกินไปค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับนี่ฮะ สูตรนี้เอามาจากไหนเนี่ย
คิดเองค่ะ
คิดเองตอนกลางคืนก่อนนอน
รู้สึกว่าแบบเราอยากกินอะไรเราชอบอะไรเราก็แบบเอามาผสมผสานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละป้าถึงบอกให้ม้าเปิดร้านไงไม่เปิด
มาสงสารคนกินค่ะ
ทำไมอะรอนาน
ใช่
โอ้โหทุกคนนี่ครับแค่นี้เอง สวยมากเลยอ่ะผ่านไปยี่สิบนาทีเสร็จแล้วเราต้องมาทำไงต่อครับ
ย้ายกุ้งมาไว้ตรงนี้ค่ะ
<laughs> ต้องย้ายกุ้งแล้วทำไมคุณ
เอาอย่างนี้ลงไปเลยได้ไหม
เอ้ยทำได้ม้าลองปัดลงมาได้เลย
ไม่ได้แบบว่า
ได้ ลูกค้ามารออีกแล้วนี่และคุณเจ้ากี่ตัววันนี้
สามตัวครับ
โอเคได้ครับมาแล้วมาแล้วนี่ฮะเอามาเรียงแบบนี้ครับ
อือหือ
กุ้งแปดสิบตัวก็ต้องย้ายมาทั้งแปดสิบตัวทำไมหม่าม้าไม่หมักในถาดนี้ไปเลยครับ
มันง่ายเกินไปอะค่ะ
โอเคขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวเราด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังดูอยู่ทุกคนมองลงมาข้างล่างมันจะมีปุ่มไลค์ใช่ป่ะฝากกดคลิปนี้ให้ถึงสัก แปดพัน ไลค์ให้เป็นกำลังใจแก่ครอบครัวเราหน่อยแล้วกันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยไปเข้าเตาอบครับ พิธีเขาเยอะจริงๆตามไปครับ ไม่ใช่ผิดทางไปฝั่งนู้นครับ แหมนี่เล่นตลกไม่ใช่ผิดทางตรงไปนี่ครับ แหมเล่นตลกได้แล้วเราอ่ะพี่เอตกใจหมดฝั่งนู้นอ่ะพี่เอ บงหน่อยพี่เอบงหน่อย นี่พี่เออยู่ฝั่งนู้น <laughs> อ่ะทุกคนมาแล้วครับนี่ฮะแล้วเอาเข้าไปอบกี่นาทีครับอันนี้
ประมาณ สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีพอโอเค
ใช่
อบเนยกุ้งกระทะร้อนชีสยืดไข่เยิ้มวันนี้จะหน้าตาเป็นยังไง
หอมมาก
สุด
หมายถึงบ้าง
ๆแม่ <laughs> ใกล้ครบรอบวันแต่งงานไงมีอ้อนนิดหน่อยทุกคนมาดูว่าเมนูวันนี้จะน่ากินแค่ไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดกระทะร้อนก่อนครับไป ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะทุกคนนี่ครับ จัดแบบสวยงามมากบนโต๊ะมีทั้ง
นี่ค่ะวันนี้เราจะนี่เลยค่ะ
อะไรครับอ๋อจุ่มมันกุ้งมันปูด้วยเหรออบเนยกุ้งกระทะร้อนชีสยืดไข่เยิ้มยังไม่เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวเปิดแก๊สแล้วปิดฝาไปรอบนึงเพื่ออบมันนะฮะ
จุ่มมันปู ปิดก่อน
เอาละ ปิดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกินละม้าวันนี้เล่นอย่างเงี้ยไปเลยค่ะมองใครคะนี้ทุกคนดูดิ นี่คือแบบเจ้าแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตวันๆน่ะ
อายุน้อยพันล้านนะทุกคน
อันนี้อายุน้อยพันล้านนะเนี่ยแล้วต้องมีคนเดินกลางร่มให้ด้วยนะ <laughs> อ๋อกลางตัวเองนี่ทุกคนดูดิ
ฟิวชั่นค่ะ
นี่คืออายุน้อยแล้วล้านแม่บุ๊กต้องมานั่งเปิดให้อ่ะ
อุ้ยลูกชายมารับ
โอ้โหเชิญแวะชมเมนูผมก่อนครับ
โอ้โห
ครับผมกุ้งเน้นๆครับเอาละบิวเอาละโอเค
มาจ้ะลูก
มา
ดูรับบทเป็นแม่นะพี่บุ๊กกับเฮียเป็นลูกบิว
อ๋อได้ค่ะ
ลูกวันนี้เมนูอะไรจ้ะลูก
โอ้ย อ่าวันนี้เป็นอบเนยกุ้งกระทะร้อนชีสยืดไข่เยิ้มครับ
อ่า inspire มาจากอะไรจ้ะลูก
inspire มาจากการที่เราอยากกินกุ้งอบเนยแล้วเรามาทำเป็นหมักซอสเกาหลีแล้วเราอยากกินไข่แบบว่าเยิ้มๆ
อ่า อ่าส่วนผสมมีอะไรบ้างจ้ะลูก
เพราะฉะนั้น ส่วนผสมไปดูกันย้อนดูในคลิปได้เลยครับ
อ่า
กินอันนี้ก่อนครับ
อันนี้จะอะไรจ้ะลูก
พอแล้วล่ะบิวปากินอันนี้คือกิมจิ
เนี่ย กิมจิเนาะ
อือมากิมจิอร่อยมากไปเลยนะ เอาละ
ว้าว
โอ้โห มันไม่เยิ้มมันต้องเยิ้มกว่านี้นิดนึง
ม อร่อยมาก
นี่ไงคะนี่ไงเยิ้มนี่ไง burn ไหมคะ
เอ้ย burn burn burn
ได้ชีส burn ไปเลยจ้ะลูก
มา นี่ทุกคนเห็นไหมมันยังไม่เยิ้มเลย
อื ม ได้แม่ชอบข้าวโพดมาก
ได้แล้วนี
โอ้ยมันยังไม่กินไม่ได้เลยเฮียมันยังไม่สุก
่ เดี๋ยวสุกแป๊บนึงวันนี้วันอะไร
ฮะวันนี้วันพุธ
เออมันยังไม่สุกไงรอมันสุกก่อนนั่งอย่างนี้แหละนั่งไปเรื่อยๆรอมันสุก
ไม่มีน้ำเหรอน้ำอ่ะ
น้ำเหรอน้ำเปล่าใช่ไหม แป๊บเดียวแป๊บซี่หรือน้ำเปล่า
น้ำเปล่าดีกว่าค่ะ
อ่า
ช่วงนี้รักสุขภาพ healthy
โอเค healthy
เร็วๆนี้นะคะเดือนกันยายนเชิญทับกบเลยนะคะ
พบกับ
บอนดี้เจลลี่สูตรที่แปดนะคะ
ถามจริงบิวทำได้ยังไงวะ
บิวเฮียได้บิวได้ศูนย์แคลบูตกใจมากบูกรีดลั่นบ้านเลยเมื่อวานอ่ะโอ้โห
อุ้ยหน้าเกือบไหม้อ่ะ
หน้าเกือบไหม
คืออะไรวะได้ศูนย์แคลแล้ว
ไปตรวจโภชนาการมาไงได้ศูนย์แคลสูตรนี้ศูนย์แคลห้ามบอกว่าสูตรอะไร ห้าม
สูตรอะไรอ๋อที่มันแค่
บอกไม่ได้ เนี่ยมัน
ไม่
ว้าย
ว้าวอุ้ยเหมือนไอ้เนี่ยมา burn อีก
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเลยเอาอีกเลย
มันต้องไหม้เคยกินนี่ป่ะที่พัทยาเขาเรียกว่า
ต้องเกียม โอ้โห
มาหัวไหม
เฮ้ย
มากินมา อันน้อง ไอ้เหี้ยหัวไหม
ไปแล้วครับ
ทุกคน
มาต่อมาต่อ
โอ้ยโอ้
ช่องนี้ต่ออุ้ยแรงมาก
ย ดูเหมือนอะไรป่ะ
อะไร
กระบับชีสในตำนานอะ
ใช่
ต้องอย่างนี้มา
โอ้โหไม่ฟอยไม่แล้วพี่บุ๊ก
โอ้ยเอาละบิวมา
เอาละค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ชีสของเราได้ burn แล้วก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วมา
แล้วคุณดูครับ
กินกันดีกว่าค่ะคุณบาส
เคียวชิวันทีดาแม่เชื่อ โอ้
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เนี่ย
อยู่ด้วยกันนี่เลยเละเทะทุกทีอะมา
อันนี้คือเฮียทำตัวเองนะไม่เกี่ยวกับบิวเลยนะ
โอเคโอเค ทุกคนดูนี่ดิ โอ
อุ้้ย
ยไอ้ไอ้
โอ้โหทุกคนชีสเยอะมากลูกแม่มาเร็วลูก
อืม โอ้โหอร่อยมากอ่ะ
ลูกโกบิวมาเร็วลูก
ลูกกบิวมาแล้วงั้นนี่เลยค่ะ
อุ้ยหอมมากอุ้ยหอมไข่มาก
ลองจุ่มดู
เยิ้มๆเลยนะเยิ้มๆเลยอุ้ยไข่สุกแล้วค่ะ
อ้าว นี่คือ บีบีเป็นลูกใครคะ
โกแต่งหน้าธีมพรายมัน
ดูดิเฮ้ยมีดาวด้วยอ่ะ
ว้าวเอาแหละ เขาเป็นนักแกะนะเขาชอบแกะของบนหน้าบิวแกะทุกอย่าง
แกะไหมวันนี้แกะไหม วันนี้อยากแกะไหมแกะให้หมดเลยนะ
อันนี้กินสดๆได้เลยไหมคะ
กินได้เลยครับชีสกินสดๆได้เลยครับ
อือหืออือ
คุณลองกินดูครับ อืมถ้าคุณจะให้อร่อยคุณจุ่มนี่ครับนี่
อืมไม่ไม่ไม่อร่อยแล้วไม่เฮียทำอย่างนี้เอาชีสนะตวัดแล้วกินกับไข่ตรงกลางไข่ปรุงรสปะ
โอ้ย อ่ะ ไม่ปรุงครับ
ไข่มันเค็มมันหอมมาก
อ๋อไข่เราเอาไปต้มกับเนย
โอ้โห
ดูปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
โคตรอร่อย
จุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ทุกคนดูดิ
อืม
ป๊าป๊ารู้ป่ะป๊าป๊าเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
ป๊าป๊าเหมือนคนร้ายเลยอะ
เอาเงียบกันหมดเลยครับ
ข้าน้อยเชื่อว่าคนทั้งห้องงง
งงครับป้าป้าเหมือนคนร้ายเหรอแล้วใครเป็นพระเอกอะ
งงเลย
ป๊าป๊าไง
น้อง
บีบีไปดูหนังมาปะเนี่ย
เฮ้ย มันอร่อยมากกินกับไข่นี่โคตรอร่อยไปเอาไข่มาตอกอีก
ใช่ ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มพอถ้าอร่อยคือหยุดตรงนี้ก่อนบาส
ใช่ค่ะ มาโดนแม่สั่ง
ทุกวันนี้มันคือเป็นน้องชายไปแล้วอะ บาสแล้วอะ
โหเวลากินอะไรกันอย่างงี้นะ แล้วกินน้ำเย็นนะชื่นอกชื่นใจแม่มาก
บีบี
เอาสาหร่ายให้บีบีค่ะ
อือหือ
กินกุ้งไหมลูก
อืมบอกคุณเพื่อนหน่อยดิสูตรไข่ตรงกลางทำไงอ่ะ
สูตรไข่เห็นหมดแล้วเพื่อนๆเห็นหมดแล้วเอาเนยไปต้ม
นี่ไง
อะไรอ่ะ
บิวจะจ้างเขาซักรีดอ่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหรถน่ารักมาก นี่ทุกคนบิวสนใจที่โอ่งตรงหน้า
ป๊าป๊ารถคันนี้เหมือนอะไรอ่ะ
มามาเฮ้ยไปรับบีบีไหม
ผมจะ
เหมือนรถมิสเตอร์บีนไงลูก
ไม่เหมือนเหมือนรถบาร์บี้เกิร์ลอ่ะ
โอ
อืม้
Barbie Girl ถ้าทุกคนสงสัยว่าที่บีบีพูดถึงมันคืออะไรเดี๋ยวเฮียถ่ายให้ดู
มาดูชีส มาดูชีส
โอ้ย ยืดมาก
มาช่วยหน่อยค่ะ
สูตรไข่ตรงกลางคือที่สุด
อันนี้บอกเลยว่าไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนทุกคนครับรถที่บีบีพูดถึงคือรถคันนั้นครับ สีชมพูและสีขาวน่ารักมากเป็นรถซักอบรีด
ใช่
ไม่ใช่รถตับโอดลี่มันรถบาร์บี้เกิร์ล
อ๋อรถ Barbie Girl เป็นการ์ตูนเหรอลูก
เฮียเฮียเฮียตัดออกดิ
อืม
เยอะไป
โอ้โหแม่งวันนี้แม่ง
เออ
โกบิวหนูขอไปอยู่บ้านกับโกบิวได้ไหม
แบบยืดมากอ่ะ
มันได้สิคะเพราะเราบีบีเป็นลูกกับบิวค่ะ
แล้วป๊าป๊าไปไหนลูก
อาปาก็อยู่คนเดียวกับมาม่า
เอ
โอ้โห
้ ย
โหทุกคนดูมันโคตรน่ากินน่ะ อือหือมาเลยครับนี่ครับ
เอาแล้ว อุ้ย เรารักกันมากใช่ไหมทำอย่างนี้ก่อน เออ
ทำไมโกบิวเปลี่ยนสีอ่ะ
ก็ไปย้อมผมมา
อ้าว
ผมไปทำผมมา
อุ้ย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 
อุ้ยอะไร เอ้า
เดี๋ยวผมดำแล้ว
เห็นมาหายละ
อ่ะใส่ไปเลย
อ่ะ
ไม่
ให้ปลาใส่ได้ไหม
ใส่ได้ใส่เลย
ได้ป๊าป๊าใส่เลยค่ะ
อ่ะโอเค
จะได้เป็นสี่สาว
เฮียขอร้องอย่าทำเปื้อนนะ
อืม
ให้วิกไปทีเลยนะแม่งเปื้อนไข่ตลอดเลยเล่นแม่งนะชอบเล่นกับโบเปื้อนไข่เปื้อนนู่นนี่นั่นห้ามเปื้อนนะเฮีย
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคมา
ป๊าป๊า
อะไรคะลูก
เหมือนกันหญิงเลยอ่ะ
ป๊าป๊าเป็นผู้หญิง
ไอ้ป๊าเป็นผู้ชาย
โอ้ไม่ดึงเดี๋ยวผมของฉันขาดค่ะขอกินก่อนว้ายว้าย พี่บีอย่าดึงดิหัวเถิกหมด
เก็บก่อน
มา บิวเมนูนี้ให้กี่คะแนน
หืมศูนย์
เอ้า
เพราะว่าอะไรปะมีไข่เยอะ
เพราะว่า อ๋อมีไข่เยอะเลยให้ศูนย์
เออ แต่พอมีกุ้งปุ๊บให้เก้าเลย
อ๋อ
เพราะว่ากุ้งเหมือนเลขเก้า
มันความคิดมันแบบมันเจริญจรัสอ่ะมันถึงรวยเป็นพันล้านไง
สาม
คิดดูเดบอนดี้อ่ะรวยเป็นพันล้านแล้วทุกคนตอนนี้จะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะเฮียเตรียมซื้อหุ้นแล้วอ่ะจริงๆ
เฮียเก่งมากเจ้าของแบรนด์ยังไม่รู้เลย
เฮียรู้เฮียไปดูเฮียไปดูบัญชีมา
มันรู้เจ้าของ อืม
นี่ทุกคน
มีใต้ข้าง
โอ้โห
อือหือ
หลังด้วยอ่ะ
อุ๊ย หลานน่ะโป๊ะหมดเลยมีป้ายข้างหลังคนดูไม่รู้หลานรู้บอก
ทำไมอ่ะมีป้ายข้างหลังอ๋อ เสื้อซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้แกะป้ายเลย
เขาซื้อมาจากเกาหลีนะ
จุ่มจ้าทุกคนดูนี่
ว่าไปว่าไป
ไม่บิวถ้าจุ่มซอสเกาหลีอร่อยกว่านี้อีก
มากินไหม
มา
อร่อยมากเลยอะ อร่อยสุดๆเลยบีรู้ป่ะ
ป๊าเอาน้ำจิ้มให้น้องหน่อยค่ะ
เข้าไปในบ้านเกาบิวได้ไหมคะ
อือหือ
นี่เอาน้ำจิ้มให้น้องค่ะ
ป๊าป๊าขังกูบิวค่ะ ป๊าป๊าไม่ให้กูบิวเข้าบ้าน
อืม
อ่ะดูชีสให้บิว
บิวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มนิดนึง
บิวขอร้องมันอร่อยด้วยเนื้อนามันอยู่แล้ว
คุณขอแค่แตะเฉยๆแล้วคุณจะ เราลองอ่ะเปิดใจหน่อยบิว
อืมอร่อย
บิวยา อืม
ไม่แต่มันเหมาะกินปิ้งย่างบูเคยกินแล้วอันเนี้ยบูบูใส่กระเทียมนะใส่พริกนะหูเลิศแต่อันเนี้ยบูบอกเลยนะว่าอันเมนูเนี้ยเฮียมันทำอร่อยแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้ม
อืม อ้าวเป็นไง มา
ไข่นะมันนุ่มมันนัวตอนแรกเห็นนะแบบเฮ้ยคืออะไรมันแปลกใหม่ไง
อือหือ
แบบมีไข่ตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วไข่มันชอบจืด
อืม แล้วเป็นไงบ้างอันนี้
ตอนนี้นะโอ้โหไข่แบบอร่อยมากนัวมาก
มารู้ป่ะ ไข่นัวมากเลยอะ
อร่อยไหมคะ
ทุกคนตอนจัดจานที่เห็นเทลงไปก่อนวางไข่อะนั่นคือเนยต้มเดือดนะ
ใช่ ใช่
และนี่คืออะไรอะ
ฮะ
ไม่รักอาป้าหรอ
ลูกกบิว บอกเลยคือเมนูนี้คือปังมากเลยบี
หืม
เด็กก็กินได้นะเมนูเนี้ยเพราะว่ามันไม่จัดจ้านมากมันอร่อยมันเค็มเลยแหละ
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กกินดู
ไม่บ้า
กินชีสไหมลูก
มันเผ็ด
อ๋อไม่มีเผ็ดเลยลูกอันนี้ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดโก confirm
อ่ะกินชีสแล้วกันชีสกับข้าวโพดอร่อย
บูขอพูดคำหยาบว่า
ไม่
อืม
อร่อยสัตว์
บ้า
จบ
อร่อยสัตว์
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่อร่อยจริงบูไม่กินเยอะนะอืม
ไม่แล้ววันนี้
อ๋ออันนี้มันอันนี้มันเป็น
ค่ะ
อร่อยมากพี่บุ๊ค
ไอ้นี่ลูก
อะไรอ่ะ
คนทำหรอ
ขอบคุณค่ะ
เลิศอ่ะ
มันคืออะไร
จริง
มันคือชีส
อือหือ
ลองดู ถ้าบีบีเผ็ดป๊าป๊าให้บีบีตีทีหนึ่งไม่เผ็ดอร่อยอร่อยมากมาก
อือหือ
เป็นไงแล้วบีบีจะชอบมามาดูนี่
บิวไม่รู้ว่ามันหอมมาจากอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แต่มันหอมนมหอมแบบ
ชอบ เฮียบอกแล้วไงว่าก่อนที่เฮียจะเอาไข่ลงไปอ่ะ
มันเป็นรสชาติที่บิวไม่เคยกิน
นี่ช่องอะไรครับ
ฮะ
นี่ช่องแคบมะละกา
อุ้ยแรงมาก
นี่ช่องแคบมะละกาช่อง BB Memory ไม่มีคำว่าธรรมดา
อ ร่อย
เฮ้ยเป็นไงอร่อยป้าป้าบอกแล้วให้บีลอง
ขอเอาข้าวโพดหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวป้อนข้าวโพดนะ
เห็นไหม หลานกินคำเดียวยังติดใจเลย
นี่ข้าวโพด
ปังมาก
เอาไหม อ่าโอเค
แต่บอกเลยนะคะเมนูนี้ไม่เหมาะกับสายรักสุขภาพ
เอาข้าวโพดอีกไหมคะลูก
โคตรดีเลยโคบิล
ขอไป
จ้ะลูก อะไร
ขอเข้าไปในบ้าน
ได้ค่ะโคบิวป๊าป๊าทำงานทำงานให้ป๊าป๊าก่อนลูก
แป๊บนึงนะลูกนะป๊ากินเสร็จแป๊บเดียวแล้วป๊าให้บีบีเล่นกับโคบิลยาวๆเลย
อ๋อเราชวนโกบิวไปเซ็นทรัลไหมบีบีจะไปเซ็นทรัลใช่ไหมชวน
เอาเอาแหวนโคบิวไปเลย
อ๋อ
โกไหมไปไหม
อุ้ย อุ้ยเอาละกูซวยแล้ว
ไปเปล่า
ล้อเล
<laughs> ไอ้เหี้ย่
นไอหยอกหยอกกัน
มาม่าฟังนะการชวนไปเซ็นทรัลคือซวยแล้ว
ไม่ซวย
อืม
แต่ป๊าให้เวลาเขาตลอดเวลา
บิววันศุกร์บิวไปไหนไหมคะ
ไม่ซวยแล้วดูหน้าดิ
อ๋อ
ดูหน้าก่อน
มันก็ดีไงออกไปอย่างเงี้ยเออคือเด่นมากอ่ะ
บูเดินไปอะข้ามถนนคนเดียวบูอายมากเลยอะ
อายทำไมอ่ะ
รถผ่านไปบูต้องทำหน้าอย่างเงี้ย
มันยังอายเหรอแถวบ้านเรายูทูบเบอร์ไม่ต้องอายชีวิตนี้อายทำไม
อาย ไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าแบบนี้นานไง
<laughs> ไม่ได้แต่งหน้าแบบนี้ มันเป็นปกติบิวบิวแต่งเงี้ย
ยังไงนะตะกี้พูดว่าอะไรนะพรุ่งนี้ทำไมนะ
วันศุกร์มีไปไหนไหมคะ
วันศุกร์ทำไมอะไปไหนคะ
โอ้ย
ไม่บิวว่างไหมคะ
อู้แต่พรุ่งนี้ไปหมาล่า
ใช
ไปไหน่อะ
ไปสยามไหมวันศุกร์
อืม
อุ้ยวันศุกร์เหมือนนัดกับเพื่อนตอนเย็นเลยวะแต่ไม่รู้เพื่อน
อืม
อืม
เพื่อนเทเปล่านะ
มา
ถ้าไลน์กรุ๊ปเงียบแปลว่ามีสิทธิ์จะเท
เดี๋ยวนี้คือบิวอ่ะมีเพื่อนแล้วบิวบิวเขาก็ไม่ได้อะไรกับครอบครัว
เงียบ มันจะเป็นช่วงที่แบบช่วงที่บางคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่บิวมีเพื่อนหรือเปล่าพี่บิวมีแต่ว่าพี่บิวติดบ้านมาก
อืม บิวก็ไม่ค่อยไปเจอใคร
ติดบ้านมากแล้วเพื่อนก็คือมันเป็นวัยที่แบบเขาก่อร่างสร้างตัวไงใช่ป่ะอ่ะเฮียกับพี่บุ๊กก็เจอเพื่อนน้อยถูกป่ะ
อืม ถูกต้องไม่ได้เจอ
ใช่
ใช่
เพื่อนน้อย
อืม
ไม่เจอเลย
ไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอเลย มีเจออย่างเดียวก็คือเพื่อนบ้าน
อ้าวแน่นอน
ถูกต้อง
นี่นะแล้วมากัดกระเป๋าได้ยังไง
อะไรลูก อ๋อทะเลาะกับกล้วยแล้วหนึ่ง
โอ้โหไข่ ไข่อันนี้คือแบบดีมาก
อร่อยมากเลยอ่ะอืม
อร่อยไหม คือดีใช่ไหม
เป็นหนึ่งในเมนูที่เบลคิดว่ามันอร่อยมาก
เป็นไง
จริงๆ
ช่อง BB Memory ไม่ผิดหวังทุกคนดูไข่มันดิเนี่ย
อืม บิว
อือ
บิวมาก็บิวก่อนเร็วบิวบิว
อืม
ขอบคุณค่ะ
มาไข่อร่อยมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไปตักให้
กล้วยกัด
นี่ค่ะ
อือ
โหแม่เมนูนี้มันอร่อยขนาดเนี้ย
มันละมุนมันกลมกล่อมมาก
อืมเนี่ยทุกคนดูดิ
ใส่คลิปผมไหม
นี่พี่บิว
บิวรู้ป่ะ
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังนะเดี๋ยวพังนะ
เฮียทำกุ้งย่างเนยชีสยืดเนี่ยพลิกชีวิตในการทำ YouTube ก็เพราะบิวพาไปกินที่ไหน
ยังหน่อยเหรอ
ถูกต้องวันที่เราไปทางครอบครัวเลยเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อใช่ที่บางนา อ๋อแถวลาดกระบังที่เราไปกินนะคะ
นั่นแหละคลิปนั้นเป็นคลิปที่พลิกชีวิตเลย
ถ้าหากบิวเป็นผู้พลิกชีวิตเฮียแล้วพี่บุ๊กเป็นผู้
เป็นผู้ให้กำเนิดชีวิต
แม่ แม่
แม่คือพระมารดาที่ให้กำเนิดที่แท้จริง
อ่า
อันนี้ให้กำเนิด
แล้วถ้าแม่เป็นผู้ให้กำเนิดแล้วโบคือใคร
โบคือผู้ที่คอยทำให้ร่างกายในชีวิตแข็งแรง
อ่าเพราะว่าได้ออกกำลังกายบ่อยตบบ่อยโดนตบบ่อย
ได้ออกกำลังกาย ตีกันบ่อย
แล้วถ้าโบเนี่ยเป็นผู้ให้ร่างกายแข็งแรงแล้วบีบีล่ะเป็นใคร
บีบีเป็นผู้ให้ความสุขแก่ชีวิต
อ่าแล้วถ้าบีบีเป็นผู้ให้ความสุขชีวิตแล้วธันนินล่ะเป็นใคร
อืม ท่านหนึ่งคือผู้ที่ให้กำเนิดลูกบิว
กูว่าจะไม่โดนแหละ
อาหารมากินนี่แล้ว
ตอบไปเลยว่าเพื่อนถามเยอะ
เรียกอาม่าเร็ว
ถามว่าอะไร
เมื่อไหร่บิวมีลูก
ไม่มีค่ะมีแล้วลูกหมาไง
มามา
แม่มันมันจะเอายังไง
อาม่าไข่แดง
ใคร
ไอ้บิวอ่ะ
เลยค่ะ
ลูกหมาไงแม่
มาเลิกกินแล้ว
ก็บอกให้มีลูกให้มีลูก
เฮียถามกันแบบนี้เลยเหรอปกติต้องมีสำนักข่าวมาถาม
ไม่ต้องไม่มีสำนักข่าวแล้วมาเขิบอะไรเนี่ยเฮียนี่แหละทุกคนวิธีทำ
แม่อร่อยมากเลยอะ
ป้าชอบใส่เสื้อกับแม่แบบธีมเดียวกันตลอดเลยอะ
มาไม่อยาก
เออก็เพราะพระรักเขาไงพระเห็นเขา
แม่ตะกี้บิวถามว่าพี่พี่บุ๊คคือใครเฮียบอกว่าผู้ให้กำเนิด
โอ้โห
พี่บุ๊คเป็นผู้
ผู้ให้กำเนิดชีวิต
ผู้ให้กำเนิดชีวิต
ไปฟังมันผู้ให้กำเนิดชีวิตของการเป็นอยู่ในครอบครัว
พี่บีตัวร้อนอ่ะ
อ่าใช่บีบีไม่สบายทุกคน
อือหือ
เอามาหนูกลัวมามากมาร้อน
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
บิวพูดคำว่าอร่อยกี่คำแล้วเนี่ยอร่อย
ก็เยอะ
โอ
นี่ให้แม่กินก่อน
ตอนไหนวะ
เอาไข่ให้แม่นะคะแม่ชอบกินไข่แดง
อ่าแม่ แม่ลองกินดู
ไข่แดงเหรอ
ทุกคนเมนูนี้ไปทำตามเลยนะจริงๆอย่าพลาดนะกินกับครอบครัวไปทำดูโ
ดีกันไหมลูก ดีกันไหมอ่ะ
ตะเกียบิวเพิ่งไปกิน
คตรอร่อย
จ๋า
หม่าล่ากับช่องโบแล้วก็มาช่องเฮีย
อ่า
เองเอารถ
อ่าถ้าไม่
แต่ช่องตัวเองไม่ถ่าย
ไปขับ เอารถเอามาไป
ตอนเช้าไง
ตอนเช้าถ่ายไปแล้วสามคลิป
ไปถ่ายงาน
ทุกคนดูดิบีบีป้าขอถ่ายงานแป๊บนึงมาลากบิวเข้าบ้านล่ะดูดิ
อืม
ทำไมอะอยากเล่นกับโกบิวเหรออยากเล่นอะไร
อยากเล่นในบ้านกับโกฟิว
ได
โอ้ได้เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปก่อนได้ไหมอ่ะ
้ บีบีนับหนึ่งถึงสิบอ่ะถ้าบีบีกินเจลลี่แคลเซียมหมดแล้วไปเลย
อ่า
หมด
มาทุกคน
ไม่
นี่
เสียงไม่ดีแม่
น่าเป็นเลย
แม่ จุ่มมันกุ้ง
ขายให้โกด้วยให้โกถ่ายรูปให้
นี่คือสิ่งที่
เองกินเดี๋ยวมากินเอง
นี่คือสิ่งที่เฮียตั้งใจทำมาเพื่อแม่
เฮ้ยเดี๋ยวมากินนะเนี่ยมาชอบกินไข่
เงินทุกบาททุกตังค์ที่มาเนี่ยเฮียถามหน่อยมาเอาลิ้นจี่เข้าไป
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
แม่จุ่ม
ไม่จม อุ้ย
ใครวะ
ป่า
แม่จุ่มมันกุ้งมันปูดู นี่มันปู
ประสานกันไลน์แอดตัวเนี้ย
ครับผม
มันปูมันกุ้ง
อ่ะทุกคนครับจุ่มแบบนี้ครับนี่
อร่อย
อือหือป้าเอ้ย
ปะ
อือหือ
อืม
เป็นไง โคตรอร่อย
ใช่
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
สั่งกันมาเยอะๆนะคะเฮียบัมจะได้แพ็คเยอะ
<laughs>
บิวตั้งเป้าว่าครอบครัวเราจะต้องขยายเผ่าพันธุ์ภายในห้าปีนี้มียี่สิบคนเผ่าพันธุ์ของเรา
บิว
กูว่างมากนะกลางคืนเนี่ย <laughs> อย่าขยายเผ่าพันธุ์
ยี่สิบคน ไม่ลูกแฝดเนี่ยเบิ้ลไปเลยสอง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 ใช่
ทีละสองทีละสอง เวลาไปเช็งเม้งทีก็ต้องเป็นรถบัส
ไม่ลองคิดดูดิถ้าเรามีเด็กเล็กๆเราโยเยียโยเยียเป็นยังไงวะ
จำชื่อไม่หมดหรอก
เออ
ใครจะมีพูดไปเหอะน่ะ
ไอบิวอะให้มันมีเร็วๆเหอะ
ตัวเองอะดีนักนะไม่มีเขาหรอก
เออแต่แต่บุ๊กอะสัญญา
บิวมีแฝดห้าเลย
เผลอๆไอ้โบมีก่อนอีก
แล้วว่า ไม่แต่บุ๊กสัญญาแล้วว่าจะมีอีกคนหนึ่ง
ไม่ลองแบ่งอะไหมโบแฝดสามพี่บุ๊กแฝดสามบิวแฝดสาม
เก้าคน
ใช่เอาเก้าคนเลย
แม่ไหวปะเก้าคน
แม่จะเลี้ยงกันยังไงอาม่าทำกับข้าว
ให้อาม่าทำกับข้าวฮะ
ม้าคงไม่ไหวแล้วตอนนั้นต้องแบบ
แม่แม่ต้องใช้กระทะวัดเราค่ะที่มันใหญ่
เอาตรงนะเราน่าแต่งตั้งคน
ม้าคงต้องถือกระทะอ่ะ
เราน่าแต่งตั้งคนคนหนึ่งของบ้านที่เป็นคอยคนผลิตลูกอ่ะ
ม้า
คนเดียวเลย
ไอ้งี้มึงทำอย่างกับแบบเป็น
แล้วเอา
chef's table
แล้วเอาใช้วิวัฒนาการทางแพทย์ใส่สเปิร์มใส่เข้าไป
ทีเดียวเลย
ทีเดียวใส่ไข่เข้าไปจบ
ขอท้องทีเดียวเลย
แต่ไม่มีคนท้องแค่คนเดียว
ถ้ามีคนท้องคนเดียว
จบเลยพี่ว่า
นั่นก็คือแม่
แม่
แม่ท้องแทนได้ป่ะบิวถาม
แม่หมดประจำเดือนแล้ว
บิวถาม
ไม่มีประจำเดือนแล้ว
เฮียบิวอีกนิดนึงอะบิวเป็นลมแล้ว
แล้วไปโพสอะไร
ฮะมันร้อนใช่ไหม
อีกนิดนึงบิวเป็นลมแล้วอะ
ไม่โพสอะไร
รักบุ๊กไง
เฮียผิดผิดเปล่าลงผิดหรือเปล่าผิดหรือเปล่า
ไม่เขาบอกว่าทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
ล่าสุด ล่าสุดเฮียโพสเฟซบุ๊กเลยขึ้นให้ดูเฮียโพสว่ารักแม่บุ๊ก เพื่อนๆเขามาถามเต็มเลยเฮียรู้สึกว่ามันแปลกๆนะมันร้อนตัวอะไรหรือเปล่า
เออ ใช่
อืม
เออไม่มีอะไรเฮียก็แค่อยากรักบุ๊กเฮียก็แบบพิมพ์บอกแค่นั้นเอง
มึงบอกกันตัวตัวก็ได้มึงไม่ชาวโลก มึงจะให้ชาวโลกรู้
อยากให้เพื่อนๆรู้ไง
กดไลค์
แต่เพื่อนๆรู้ว่ารักบุ๊กนะอะไรอย่างเงี้ย
มีวันไหนไหมที่มันจะโพสต์ว่าโอ้โหรักแม่สุนีรักแม่แมว
แม่คืออยู่ในใจบ้านไม่ต้องไปพูดให้ใครฟัง
บุ๊กก็อยู่ในใจ ไม่ต้องโพสต์
โอเคฮะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครอบครัวเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณกระเบื้องของเราไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับผม
เสียงเป็นไรอ่ะ
บ๊ายบาย
บาย